บทนำ K2 Black Panther K two Black Panther หรือในภาษาเกาหลีเรียกว่า K สอง เฮยเปียวฮึคอพอโย เป็นหนึ่งในรถถังหลักประจำการ Main Battle Tank เอ็ม บี ที ที่ทันสมัยที่สุดในโลกถูกพัฒนาโดยประเทศเกาหลีใต้เพื่อตอบสนองต่อความจำเป็นในการป้องกันตนเองจากภัยคุกคามจากภายนอก โดยเฉพาะจากประเทศเพื่อนบ้านทางเหนือ K สอง เป็นผลผลิตจากเทคโนโลยีชั้นสูงภายในประเทศที่พัฒนาโดย บริษัท Hyundai Rotem โดยการสนับสนุนของกระทรวงกลาโหมเกาหลีใต้และเริ่มประจำการในกองทัพเกาหลีใต้ตั้งแต่ปีคศศาลา สองพันสิบสี่ K สอง Black Panther ได้รับการออกแบบเพื่อทดแทนรถถังรุ่นเก่าอย่าง K หนึ่ง และ เอ็ม สี่สิบแปด Patton และได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งใน เอ็ม บี ที ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในโลกทั้งในด้านอาวุธเกราะปฏิบัติการในสนามรบความคล่องตัวและเทคโนโลยีอัตโนมัติที่ผสมผสานกับ เอ ไอ และระบบเครือข่าย ประวัติการพัฒนา การพัฒนารถถัง K สอง เริ่มต้นในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างรถถังที่มีเทคโนโลยีเป็นของตนเอง ซึ่งจะช่วยลดการพึ่งพาต่างชาติ และตอบสนองต่อสภาพภูมิประเทศของเกาหลีใต้ที่มีทั้งภูเขาและที่ราบในสนามรบ โครงการพัฒนาใช้เวลานานถึง สิบ ปี ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า จนถึงการทดสอบต้นแบบในปี สองพันเจ็ด และเริ่มสายการผลิตจริงในปี สองพันสิบสาม ก่อนจะเข้าสู่ประจำการเต็มรูปแบบในปี สองพันสิบสี่ ซึ่งตลอดระยะเวลานั้นเกาหลีใต้ได้พัฒนาเทคโนโลยีต่างๆด้วยตนเอง ตั้งแต่ระบบปืนใหญ่ระบบควบคุมการยิงระบบป้องกันและระบบกันสะเทือน สมรรถนะและข้อมูลทางเทคนิค หนึ่ง ขนาดและน้ำหนัก น้ำหนัก ประมาณ ห้าสิบห้า ตัน ความยาว สิบจุดแปด เมตร รวมปืนใหญ่ ความกว้าง สามจุดหก เมตร ความสูง สองจุดสี่ เมตร พลประจำรถ สาม นาย ผู้บังคับการ พลขับ พลยิง K สอง ออกแบบให้มีขนาดกระทัดรัดกว่า เอ็ม บี ที ของชาติตะวันตกอย่าง เอ็ม หนึ่ง Abrams และ Leopard สอง ทำให้สามารถปฏิบัติการในภูมิประเทศที่มีข้อจำกัดได้ดีกว่า เช่นพื้นที่ภูเขาหรือป่าหนาทึบในคาบสมุทรเกาหลี สอง อาวุธ ปืนใหญ่หลัก หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบ smoothbore รุ่นแนว ห้าสิบห้า พัฒนาโดย Samsung Techwin รองรับกระสุนมาตรฐาน NATO และกระสุนล้ำยุคแบบ เค เอส ที เอ เอ็ม Korean Smart Top Attack Munition ระบบป้อนกระสุนอัตโนมัติ Autoloader ช่วยลดจำนวนพลประจำรถลงเหลือ สาม นาย และเพิ่มอัตราการยิงเป็น สิบ นัดต่อนาที ปืนกลรอง ปืนกลขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร แบบ coaxial ปืนกลหนักขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร บนหลังคารถถัง สาม เกราะป้องกัน K สอง ใช้เกราะผสมแบบ Modular Composite Armor ที่สามารถถอดเปลี่ยนได้รวมถึงเกราะปฏิกิริยาแบบระเบิด เอรา และระบบ Active Protection System เอ พี เอส เพื่อป้องกันจากขีปนาวุธต่อต้านรถถัง ระบบป้องกันแบบ Soft Kill ใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับและรบกวนการล็อกเป้าหมายของอาวุธนำวิถี ระบบป้องกันแบบ Hard Kill กำลังพัฒนา ตรวจจับและยิงสกัดขีปนาวุธที่มุ่งหน้ามายังตัวรถโดยตรง สี่ ระบบควบคุมการยิง Fire Control System เอฟ ซี เอส ระบบ เอฟ ซี เอส ของ K สอง เป็นหนึ่งในจุดเด่นที่สุดประกอบด้วย กล้องเล็งกลางวันกลางคืน ระบบวัดระยะด้วยเลเซอร์ ระบบคำนวณวิถีกระสุนโดยใช้ เอ ไอ และเครื่องวัดแรงลมอุณหภูมิและความชื้นแบบเรียลไทม์ ระบบตรวจจับและติดตามเป้าหมายอัตโนมัติ Hunter Killer K สอง ยังสามารถยิงได้แม้ขณะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงและเล็งเป้าหมายเคลื่อนที่ ห้า ระบบขับเคลื่อน เครื่องยนต์ ดีเซลขนาด หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้า รุ่นต้นแบบใช้ เอ็ม ที ยู ของเยอรมัน ความเร็วสูงสุด บนถนน เจ็ดสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง บนพื้นที่ขรุขระ ห้าสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ระบบกันสะเทือนแบบ Hydropneumatic Intelligence ไอ เอส ยู ปรับระดับตัวถังและเอียงซ้ายขวาหน้าหลังได้เพื่อเพิ่มความคล่องตัวและพรางตัวในภูมิประเทศ จุดเด่นของ K สอง Black Panther เทคโนโลยีทันสมัยระดับโลก มีระบบที่สามารถเปรียบเทียบได้กับ Leopard สอง เอ เจ็ด หรือ เอ็ม หนึ่ง เอ สอง เซฟ วี สาม ใช้ระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัย ความสามารถในการยิงอาวุธปล่อยอัจฉริยะ กระสุน เค เอส ที เอ เอ็ม สามารถยิงจากระยะไกลและตกลงใส่เป้าหมายจากด้านบน Top Attack ซึ่งเป็นจุดอ่อนของรถถังทุกชนิด ความคล่องตัวสูง ระบบกันสะเทือนที่สามารถ ย่อ หรือ เงย รถได้ทำให้สามารถยิงจากพื้นที่ลาดเอียงหรือหลบซ่อนหลังเนินดินได้ การผลิตในประเทศมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของชิ้นส่วนสามารถผลิตได้ในเกาหลีใต้เอง เป็นการเสริมความมั่นคงทางอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ มีศักยภาพในการส่งออก ประเทศโปแลนด์ได้ลงนามสั่งซื้อ K สอง รุ่นเฉพาะ K สอง พี แอล จำนวนมากโดยเริ่มตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง และเตรียมตั้งสายการผลิตร่วมในประเทศ การประจำการและบทบาทในสนามรบ K สอง Black Panther ประจำการอยู่ในกองทัพบกสาธารณรัฐเกาหลี และมีบทบาทสำคัญในการป้องกันแนวชายแดนจากภัยคุกคามของเกาหลีเหนือ ซึ่งมีรถถังอยู่หลายพันคันรวมถึงรุ่น ที หกสิบสอง และ ที เจ็ดสิบสอง จากรัสเซีย ด้วยความสามารถที่เหนือกว่ารถถังของเกาหลีเหนือ K สอง ถือว่าเป็นหมัดเด็ด ในการป้องกันการรุกของข้าศึกในสงครามความเร็วสูง High Mobility Warfare ซึ่งเหมาะสมกับสนามรบยุคใหม่ การส่งออกและความนิยมระดับโลก K สอง ไม่เพียงเป็นรถถังเพื่อใช้ภายในประเทศเท่านั้น แต่ยังกลายเป็นสินค้าอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่มีศักยภาพในการส่งออก เช่น โปแลนด์ สั่งซื้อกว่า หนึ่งพัน คันทั้งรุ่นมาตรฐานและรุ่น K สอง พี แอล ที่ปรับปรุงให้เหมาะกับสภาพภูมิประเทศและยุทธศาสตร์ยุโรป นอร์เวย์และอียิปต์ แสดงความสนใจในโครงการจัดหารถถังรุ่นนี้ ซาอุดิอาระเบียและอินโดนีเซีย เคยพิจารณา K สอง เป็นตัวเลือกสำหรับการจัดหารถถังรุ่นใหม่ ข้อจำกัดและปัญหาที่พบ แม้จะเป็นรถถังที่ทันสมัยแต่ K สอง ก็มีปัญหาในช่วงเริ่มต้น ระบบส่งกำลังภายในประเทศ รุ่นต้นแบบใช้เกียร์ของเยอรมนี อาร์ อี เอ็น เค แต่พอเปลี่ยนมาใช้ของเกาหลีในรุ่นต่อมา พบว่าประสิทธิภาพต่ำกว่าทำให้ต้องกลับไปใช้เทคโนโลยีร่วมในบางรุ่น ราคาสูง รถถังหนึ่งคันมีราคาประมาณ แปดจุดห้า ล้านดอลลาร์ ซึ่งถือว่าสูงกว่า เอ็ม บี ที หลายรุ่น บทสรุป K2 Black Panther เป็นรถถังที่สะท้อนถึงความสามารถทางวิศวกรรมและเทคโนโลยีของเกาหลีใต้ได้อย่างชัดเจน ด้วยการออกแบบที่ทันสมัยการใช้ระบบอัตโนมัติที่ก้าวหน้า และความสามารถในการรบที่ตอบสนองต่อสงครามยุคใหม่ ทำให้ K2 กลายเป็นหนึ่งใน เอ็ม บี ที ที่ได้รับการยอมรับในระดับโลก แม้ว่าจะมีข้อจำกัดในด้านต้นทุนการผลิตและระบบส่งกำลังภายในประเทศ แต่ด้วยการปรับปรุงต่อเนื่องและศักยภาพในการส่งออก K2 มีอนาคตที่สดใสและมีแนวโน้มที่จะกลายเป็นแบบอย่างของรถถังในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไม่เพียงแต่ในเอเชียเท่านั้นแต่ยังรวมถึงทั่วโลกอีกด้วย คำสำคัญ Keyword K2 Black Panther รถถังเกาหลีใต้ รถถังหลัก เอ็ม บี ที อาวุธอัจฉริยะ ระบบป้องกัน กองทัพเกาหลีใต้ รถถังส่งออก ฮุนไดโรเทม หากต้องการให้แปลหรือย่อเป็นภาษาอังกฤษ แจ้งได้เลยครับ